สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับแก้มกี้ channel อีกเช่นเคยนะคะ ตื่นเต้นมากวินมอเตอร์ไซค์ก็ขับไม่ขับกันว่อนเลยอะวิดีโอนี้นะคะจะมาสอน how to filter ไอ จี อี พี สอง จะเป็นฟิลเตอร์ที่มีความดอกๆอยู่บนหัว สังเกตดูนะคะ มันจะมีความแบบบ่มๆตรงนี้แล้วก็จะมีความดอกๆฟิลเตอร์จริงๆมันจะมีความแบบดอกไม้อยู่บนหัว แต่ว่าอันนี้นะคะเราจะเอามา mix and match อยู่บนผมเราเลยนะคะ จะได้มีความละมุนตุ้นขึ้น แล้วก็ดูหวานมากๆโหเครื่องสำอางใหม่ๆด้วยอะ oh my god how to นี้ดีจริงๆ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ กดไลค์ก่อนอย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งเนียนนะเนียน ตีนะยังไงก่อน คอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าชอบไม่ชอบยังไง เอาลุคไหนอีกเพิ่มเติมบอกมาด้วย พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะบอกว่าตื่นเต้นมาก คือ in two it ค่ะ ทุกคนรู้จักแบรนด์ in two it ไหมคะ in two it แบรนด์เครื่องสำอาง จริงๆดังมากเลยนะ ดัง แก้มเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จัก แก้มเคยใช้ของเขามาบ่อยมากๆแล้วนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางหลายๆตัว ทีนี้เขาส่ง box เซ็ตมาให้แก้ม จะบอกว่าเขาทำมาเพื่อเราเลยก็ว่าได้ ตื่นเต้นมากค่ะ ส่งมาแบบหรูหราบาเฮา Oh my god ทุกคนดูนี่คือสวนดอกไม้มาทั้งสวนเลยจ้ะ แล้วเขาจัดมาแบบหรูหราไม่อยากจะแกะเลยบอกตรง นี่แล้วเขียนการ์ดมาให้ด้วยนะคะวิหนักนะขอวางก่อน <laughs> นี่นะคะ อันนี้จะเป็น in two it blooming collection นะคะ สวยปังพลังดอกไม้ นี่คือคอลเลกชันใหม่ของเขาล่าสุดเลย To แก้มกี้ ขอให้คุณได้พบกับช่วงเวลาสุดแสนพิเศษ เบิกบานดังดอกไม้และมีความสุขเปล่งปลั่งแบบมีสีสัน แค่อ่านชื่อก็รู้สึกว่ามันอยู่ในสวนดอกไม้แล้วเวอร์ไหมเวอร์ มาเป็นสวนดอกไม้ขนาดนี้ก็ต้องจัดลุคดอกไม้แล้วปะซึ่งเดี๋ยวก่อนแต่งนะคะ เราจะพาไป swatch สีให้ดูกันว่าสินค้าที่ออกมาของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
มาค่ะทุกคนมาดูอายแชโดว์กันนี่แก้ม swatch ให้ดูนะคะ ทีละหกสี จริงๆเขามีทั้งหมด สิบสอง สีเลยนะ นี่แก้มแบ่งมา หก สี เพราะว่าสีเขาเนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายมาก หก สีแรกนะคะ จะเป็น บี เอ็ม อี ศูนย์หนึ่ง ถึง บี เอ็ม อี ศูนย์หก เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะมีความธรรมชาตินะคะ สวยแล้วก็เกลี่ยง่ายมาก ให้ดูว่าสี pigment แน่นเวอร์เห็นปะ ต่อมานะคะจะเป็น บี เอ็ม แอล เจ็ด ถึง บี เอ็ม แอล สิบสอง นะคะ จะมีความอมส้ม อมชมพูเห็นได้ชัดเลยสำหรับส่วนตัวแก้มแก้มชอบสีล็อตหลังมาก สีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ pigment เนี่ยแน่นเหมือนเดิมเลยจริงๆ ทุกสีเขาสวยเลยนะ ต่อมานะคะก็จะมาส่วนของ blush on กันบ้างนะคะ blush on เนี่ย packaging ของเขาค่อนข้างเบานะคะ พกพาง่าย แล้วก็มีทั้งหมด หก สี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะ หก สีที่แก้ม swatch มาเนี่ยทุกคนจะเห็นได้เลยว่าจะมีความแบบอ่อนๆ ดูธรรมชาตินะคะ เพราะเขามีส่วนผสมของดอกไม้นะคะ อันนี้ก็จะทาได้ทุกวันเลยเลยนะ ส่วนตัวเนี่ยเบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ย Snow Drop เนี่ยสามารถใช้เป็นไฮไลท์ได้เลยนะคะทุกคน ศูนย์หนึ่ง ก็จะอมชมพูชมพูนิดๆ มี shimmer หน่อยๆนะคะ ส่วนเบอร์สองถึงเบอร์หกเนี่ยจะเป็น matte ผสมมุก ก็จะค่อนข้างเงาๆนะคะ แก้มจะธรรมชาติเรื่อเลยส่วนลิปสติกของเรานะคะ ก็มากันบ้างนะคะ มาด้วยกัน สิบสอง สี แน่นมาก สิบสอง สีนะคะเขาแบ่งเป็นทั้งหมด สอง แบบนะคะ คือมี หนึ่ง เนื้อ matte กับเนื้อ moist นะคะ เรามา swatch เนื้อ matte กันก่อนเนาะ เนื้อ matte เนี่ยจะเน้นเรื่องของการปกปิดกลบสีปากนะคะ ให้ปากดู smooth ส่วนตัวแก้มรู้สึกมันไม่ได้แห้งนะ ทาแล้วก็ยังสบายปากอยู่ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นรุ่น moist อันนี้ก็จะเหมาะคนปากแห้ง ต้องการริมฝีปากให้ดูสุขภาพดี ฉ่ำๆวาวๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่เหนอะเลย ทาเป็นติ้นๆอย่างเงี้ยแก้มว่าเลิศนะ
หลังจากไปดูสวัสดกันมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าตุ้ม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 เอาใจ มาค่ะ เรามาแต่งหน้ากันเถอะ อยากเล่นของเขาบนหน้าแล้ว วันนี้คือจะมาสดๆร้อนๆพร้อมๆกันเลยนะเว้ย อ่ะเริ่มแรกทารองพื้นก่อนค่ะ ไม่ต้องคิดอย่างมาก jovina ค่ะ ไปเลย โอ้ยอยากเล่นแล้วว่าอยากปัดแก้ม อยากทาตา อยากเอาอยากทาลิป ตื่นเต้นอะ แก้มตอนนี้ยังไม่ได้มี reference ในหัวเท่าไหร่นะคะ ว่าต้องการเป็นลุคยังไง แต่ว่ามีมีแบบความรู้สึกออกมาแล้วว่าอยากจะเป็นลุคเคยเห็นฟิลเตอร์ใน ไอ จี อันนึงไหมเดี๋ยวแก้มจะขึ้นให้ดูเป็นฟิลเตอร์ใน ไอ จี ที่มีความแบบดอกไม้อยู่บนหัวอย่างเงี้ยเออแบบรอบที่แล้วแก้มทำฟิลเตอร์ ไอ จี อันนึงไปใช่ป่ะอันนี้ แล้วแบบ feedback ดีมาก จนเขาก็เลยทักมาบอกว่าขออีกฟิลเตอร์นึงได้ไหมคะ เป็นแบบดอกไม้อยู่บนหัว แล้วก็จะมีความแบบ อ่ะเดี๋ยวบทเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เลย The show must go on The show must go on ถูก The show must go on แปลว่าแปลว่าการแสดงต้องเดินดำเนินต่อ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องไปต่ออ่าต่อมานะคะลงแป้งฝุ่นกันเลย ก็ Hourglass นะคะ blush on อะอยากใช้แล้วอะแม่ตื่นเต้นเพราะว่าสีเขาผสมออกมาค่อนข้างเบาอะอย่างชมพูเนี่ยไม่ใช่ชมพูแบบทั่วไปนะ เป็นชมพูแบบ soft อะเหมือนสีกุหลาบ สีดอกไม้ธรรมชาติธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยทาแป้งเบาๆพอ ผิวสวยแล้วเห็นปะสวยมากผิวอะเขียนคิ้ว
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันเป็นอยู่ในกรุง
ทองหล่อต้องเข้าแล้วแหละลุคเนี้ย อนาตาเซียนะคะ ตัวนี้เลยไปค่ะ สี medium brown ก็จะเป็นผู้หญิงใสๆ ดอกไม้นิดๆ ดอกไม้นะไม่ใช่ดอก โอเคปะเอาแล้วนะขั้นต่อมาเนี่ย จุดไคลแม็กซ์ของเราละ ก่อนไปขออนุญาต contour ก่อน contour contour ที ซี อี เลยค่ะ ถูกและดีมีอยู่จริง มาแล้วค่ะ ขั้นตอนที่เรารอคอยนะคะ ก็คือจะเป็นการทา eyeshadow and blush on เลือกไม่ถูกเลยว่าจะใช้สีอะไรดีตอนนี้ทาตาก่อนนะคะ สีแรกนะคะที่ใช้นะคะ จะเป็น in two it บี เอ็ม อี ศูนย์เก้า นะคะ ชื่อสีว่า Poppy ตัวนี้ Oh my god พอมาลงที่ตาคือโคตรดีเลย นี่ก็จะทายาวออกมาด้านหลังเลยนะคะ ทาขอบตาล่างด้วย อุ๊ยตายแล้ว สีเดียวก็คือปังมาก
ขออนุญาตนะคะ ปัดขนคิ้วนิดนึง ลืมลืม คือวันนี้เราจะอุยอุยกันนะ เดี๋ยวนี้ฟิลเตอร์ใน ไอ จี นอกจากจะแต่งสีตาสีสีปาก นี่เขาแต่งคิ้วด้วยด้วยนะ แบบหน้าสดก็คือแบบรอดมากๆอะ ปัดขึ้นไปให้มันอุยอุย ตาสวยมากเลยเนาะ อ่ะ สีต่อมาเลยเนาะ ให้ดูความแบบละเมียดละไมของเขานะคะ ศูนย์ห้ากับศูนย์หก คือใกล้เคียงกันมาก เห็นปะเนี่ย อันเนี้ยศูนย์ห้า อันเนี้ยศูนย์หก เห็นปะ ใช้เป็นศูนย์ห้าแล้วกัน จริงๆมันจะไม่ได้ต่างจากสีที่แก้มทาตอนแรกเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะอมน้ำตาลขึ้นนะคะ เห็นปะ เหลือบๆ shimmer ออกมา แล้วก็นัวๆขึ้นนะคะ เห็นปะ เนี่ย หนูต้องจัดแล้วนะลูก มันสวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เราจะมาปัดมัสคาร่า แล้วก็กรีดอายกันนิดหน่อย จะใช้เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์เดจาวูนะ กรีดไปก่อนนะ คือ filter ไอ จี เดี๋ยวนี้นะคะ อายไลเนอร์เขาก็คือกรีดให้เราแล้ว ดีไปหมดทุกอย่าง อ่ะ เราจะกรีดให้เสมือนจริงเลยแล้วกันเนาะ เสมือนว่าตอนนี้ filter ไอ จี อยู่ตรงหน้าจ้ะ อ่าหลังจากนั้นนะคะ นี่ขั้นตอนต่อมาของเรานะคะ จะมาในส่วนของปัดแก้มแล้วจ้า สีที่ประทับใจมีเยอะมากๆ ตายแล้วเป็น favorite ของอีฉันแน่นอนตอนนี้ชอบมาก เริ่มกันที่สีนี้ก่อนเลยนะคะ จะเป็น Blooming Brush Brushed นะคะ อี เอ็ม เอช ศูนย์สาม นะคะ สีตัวนี้จะออกมีความรู้สึกตุ่นๆ แล้วก็ชมพูชมพูสวยมาก เดี๋ยวแก้มทำให้ดู คือสีเขาจะมีความแบบเงาๆ แล้วแบบ ทุกคนเห็นปะ มันจะมีความแบบ บ่งแดดเว้ย เนี่ยเห็นปะ มันจะมีความเงาเงาออกมา แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ปัด แล้วก็คางนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงหน้าผากหน่อยนึงตรงนี้ นี่ปัดคางกับหน้าผากด้วยนะคะ เพราะว่าในลุคฟิลเตอร์เนี่ยมันจะมีความแบบ ลิงก์หากันหมดเลย ต่อมานะคะ จะมาจะมาไฮไลท์ ซึ่งไฮไลท์เนี่ยเราสามารถใช้เป็นอันเนี้ยได้ด้วยนะคะ บี เอ็ม อี ศูนย์หก นะคะ สามารถใช้เป็นไฮไลท์ได้ ทุกคนความซวยบังเกิดค่ะ วิดีโอเนี่ยอัดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ปะแต่ว่าส่วนซีนของการทาลิปมันหายไปแม่ เป็นลิปที่แบบเราผสมกันมาแบบวันนั้นในลุคอะสวยมาก เชื่อไหมว่าทุกคนจะต้องแบบพี่คะใช้สีอะไรคะโกรธกูอีกโอเควันนี้ก็เลยจะมาอัดเฉพาะส่วนของทาลิปนะคะให้วันนั้นนะคะแก้มใช้เป็นสองเบอร์ผสมกันนะคะก็จะเป็นรุ่น matte ทั้งสองสีที่ผสมเลยนะคะสีแรกที่ใช้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอิดๆอันนี้ก่อนนะคะเป็นเบอร์ศูนย์หกสวยมากอ่ะแก้มทาสีนี้ไปก่อนค่ะ เนื้อเขานุ่มมากกบสีปากแบบมิดไปเลยแต่ทีนี้แก้มรู้สึกว่าสีมันแบบไม่เข้ากับลุคม่อนก่อนใช่ป่ะเป็นลุคดอกไม้นะแก้มก็เลยผสมนะคะเป็น บี เอ็ม แอล ศูนย์สี่ เข้าไปนะคะเป็นสีแบบชมพูม่วงม่วงตุ่นๆนิดนึงนะคะก็จะทาไปทับ ให้ดูนะ เห็นไหมคะสีจะแตกต่างจากอันบน เห็นไหมคะสีจะสวยมากเป็นรุ่น matte ก็จริงนะคะอย่างที่แก้มบอกเลยมันไม่แห้งเอาจริงนะลิปรุ่นนี้เขาทำมาดีจริงๆเลยอะแนะนำมาก คอนแทคนะคะใช้ตัวนี้นะคะเป็นของโอเลนนะน่าจะถ้าจะไม่ผิดนะคะ อืม ปังปีนาศไม่ใช่ปังก็คือปังไม่ปีนาศลูกซื้ออ c เซสซอรี่มา มันเลิศมากอะ อืม อืม อันนี้ซื้อจากใน Shopee นะคะลอง search ว่ากิฟดอกไม้อะไรเงี้ยดูมันมีขายเต็มเลย ไปม้วนผมมาแล้วนะคะหนึ่งกลุ่มก็คือดีขึ้นเยอะมากเมื่อกี้มันตรงแล้วมันแบบมันไม่คือก็เลยโอเคไปม้วนผมมานะคะอ่ะให้ดู finish look อีกครั้งนะคะหลังจากที่ไปม้วนผมมาอะไรเอ่ย ทีนี้ก็คือ finish look เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะเครื่องสำอางต่างๆของจาก in two it เนี่ยก็อยากจะบอกเลยว่าส่วนใหญ่ส่วนผสมของเขาเนี่ยมาจากส่วนผสมจากดอกไม้นะคะอันนี้บอกเลยว่ามันเลยทำให้ออกมาเป็นดูธรรมชาติสีมันละมุนเออคนที่เป็นผิวบอบบางแพ้ง่ายอะทาได้ด้วยนะคะเพราะเขาอ่อนโยนจริงๆที่สำคัญคือติดทนทุกคนคือสีสวยมากๆเลยดีมากวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครสนใจเครื่องสำอาง in two it ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะตามห้างเอ่ยอะไรเอ่ยมีขายตามทั่วไปเลยนะวัดส่งวัดสันอะไรเงี้ยหาซื้อง่ายคอลเลคชันนี้ดีจริงๆสีดีมากเข้มชอบมากเลยนะคะอ่ะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะใครมีสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะมาตอบนะคะวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าใครได้ how to อะไรเพิ่มเติมฟิลเตอร์อะไรอีกก็เมนบอกชื่อฟิลเตอร์ด้วยนะเดี๋ยวจะมาจัดให้วันนี้ต้องลาแล้วค่ะ